จัดผักเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เสิร์ฟเลย รสชาตินี้เราชิมแล้วนะคะ ว่ากลมกล่อมแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูน่ากินไหม นี่ชาบูชาบูยำชาบูชาบูนะคะยำหมูสามชั้นนะคะ น่ากินไหมเอ่ย แสงอาจจะไม่ได้ <laughs> ยังไงเพื่อนๆไปไปกินกันพ่อแน่พี่น้องปองปายมื้อนี้พามากินนี่นะคะยำอ่าชาบูชาบูเด้อชาบูชาบู
สวัสดีค่ะ
หมูยำชาบูชาบูหมูเด้อจ้ะหมูสามชั้นเด้อจ้ะอู้ยเป็นตาแซ่บเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องได้ซ้อนแล้ว
เอามากิน
ซดน้ำก่อนแซ่บบ่อืมแซ่บอยู่ พี่น้องนี่เด้อ เดี๋ยวแซ่บแต่แซ่บพี่น้อง ยำแซ่บๆเนาะ อืม เบิ่งค่ะ น้ำเฮามื้อนี้เฮาก็มีกาแฟเด้อจ้ะ กาแฟ อืม แซ่บพี่น้อง วิธีเฮ็ดสิลงใต้คลิปเอ่อ ท้ายคลิปเด้อจ้ะว่าผิด อืมจ้ะ มันนัว อืม ผักสลัดกรอบดีดี อืม คำใหญ่ๆจ้ะ อืม อืม แซ่บ อืม น้ำยำ ราดลงไปอีกแล้ว ใส่ตะเกียบด้วยจ้ะ ยังคีบง่าย ได้คำใหญ่ๆอืม อืม ผักกรอบดีเดียว อืม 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 แซ่บพี่น้อง
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ อืม หมูบ่หยาบเลยจ้ะ หมูสามชั้น อืม แซ่บแรงพี่น้อง บักพริกก็โรยใส่หลายๆเด้อจ้ะ บักพริกสดแหน่ บักพริกผงแหน่ โอ้ย เอาลงไป อืม แซ่บ น้ำมันเด้อจ้ะ บ่หลาย อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้ว่าขี้ตั๋ว ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ สูตรก็สิให้ท้ายคลิปเด้อ อืม ห่อผักดูบัดทีนี้ ห่อผักกินเด้อจ้ะ ห่อใส่ผัก อืม อืม แล้วแลงแล้วนะ
ผู้ใดอยากกินเผ็ดๆนะแนะนำเลยอ่ะแซ่บบ่อ้วนนำกินผักหลายๆอืมอืมของหวานเขาก็มีเลยจ้ะนี่ <laughs> แนวใหม่ออกมาใหม่เจลลี่รสกาแฟจ้ะว่าสิลองกินเบิ่งไปไปก็อิ่มแล้วล่ะนี่แต่ว่าจะกินให้หมดเด้อจ้ะมันบักหลายแซ่บเปรี้ยวหวานเค็มนัวว่าใส่น้ำปลาร้านำได้จ้ะหน่อยหนึงมันยังนัวอูมามิบ่ค่อยใส่ดอกจ้ะใส่พอประมาณกินหลายมันสิติดของเชื่อ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง เฮ็ดเบิ่ง เหลือแต่บักพริกล่ะ <chuckles> อืม
กระเทียมนี่วัดว่าสับลงไปแล้วจ้ะว่าหั่นหั่นเป็นแบบ อืม แซ่บเลย แกเลี่ยนเลยจ้ะกระเทียม บ่เลี่ยนเลยนะ เฮ็ดสูตรยำนี่บ่เลี่ยนเลย อืมสุดท้ายแล้วจ้ะพี่พี่น้อง แซ่บคัก ว่าต้องเป็นหมูแบบหมูสไลด์เด้อจ้ะหมูแบบบางๆเด้อสไลด์บางๆมันจะบ่ยาก ตักน้อยหลายก็ยันยังบ่เข้าจ้า ต่อไปก็ของหวานเฮาเนาะชิมเบิ่งเนาะ ซื้อมาไม่เคยลองเลยจ้ะนี่เด้อเป็นกาแฟเด้อจ้ะกาแฟเจลลี่เพิ่นว่ารสชาติมันสิเป็นจังได นี่ กาแฟเจลลี่นี่มันเป็นเจลลี่แบบนี้เด้อจ้ะ โอ้ยอิ่ม <laughs> เอื้อม อืมกินมันก็หอมกาแฟเด้อจ้ะ สำหรับคนบ่มักกินกาแฟก็ผ่านไปเด้อจ้ะอืมแต่รสชาติมันแบบหวานๆ เว้าไปแล้วคล้ายๆ คล้ายๆเฉาก๊วยอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ากินมันสิเป็นแบบกาแฟ กินมันเป็นกาแฟเด้อจ้ะ คือเฉาก๊วยอ่ะ อืม อืม อืมเอาซะนี่เนาะเต็มพี่น้องพี่น้องกาแฟ กาแฟโรซ่องจ้ะ ซื้อกาแฟอยู่ญี่ปุ่นต้องบอกเขาให้ใส่น้ำเชื่อมให้น้ำได้จ้ะน้ำหวานน่ะบ่งั้นบ่ใส่มันก็จืดจืดเขาบ่ใส่ให้ อ่าขอบคุณพี่น้องปองไปที่มาเบิ่งเขามาเบิ่งช่องนี่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อบ่มีสาระดอกช่องนี้ <laughs> กะเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเบิ่งเพื่ออยากจะเป็นแนวทางในการเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้เนาะอยากกินกินอิหยังคิดบ่ออกเนาะกะเมนูสูตรอันนี้ ยำชาบูชายำยำชาบูชาบูเด้อยำหมูสามชั้นนั่นล่ะเป็นหมูสไลด์นั่นล่ะที่เขาไปเฮ็ดชาบูชาบูนั่นน่ะหมูเฮาก็มายำแซ่บๆนัวๆราดน้ำจิ้มเลยแล้วเฮามากินแซ่บคือกันนะพี่น้องเออกินกับผักสดเด้อจ้าจ้าบ๊ายบายเด้อจ้าโชคดีเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมคลิปสูตรทำก็จะไว้ใต้คลิปเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า
เราก็จะมีเนี่ยนะคะ น้ำปลา มะนาว น้ำตาล แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็พริกซอยนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ หั่นแว่นนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้านิดหน่อย ผงชูรส น้ำตาลนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ
ใส่หมู
ใส่หมูที่ลวกแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เคล้านะเพื่อนๆ เคล้าให้เข้ากัน ค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ